สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้ก็จะมาทำอ่อมปูด้วยค่ะพี่น้อง ตำปูแล้วก็ ตั้งหม้อไว้แล้วค่ะ มาดูกันนะคะ น้ำปลาร้าพริกกระเทียม ต้นหอมผักชีผักกาด แล้วก็ เกลือไปนิ้วหยิบผงนัวไปช้อนด้วยค่ะเด้อ เอามาดูนะคะอ่อมปูค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอ่อมปูอ่อมปู อ่อมปูคูณพันใส่ไข่ด้วยนะคะ เพิ่มความ กลมกล่อม ใส่พริกลงไปค่ะปึ๊บ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เพราะว่าปูคูณพันสุกแล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่ผักลงไปเลยพี่น้องใส่ผักเลยล่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ อ่อมโปรอ่อมโปร โอ้พี่น้องเบิ้ง สูตรเด็ดเคล็ดลับเลยเด้อค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องอ่อมปู อร่อยมากเลยค่ะ อ่อมปรูอ่อมปรูหอมหอมค่ะพี่น้อง เพิ่มน้ำปลาร้าอีกค่ะ เพราะว่าเป็นหม้อใหญ่ น้ำหม้อปลาร้ายังไม่พอค่ะปึ๊บนี่ค่ะ ปึ๊บใส่ลงไปเลยค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะคุณพี่น้องเบิ้งโอ้อ่อมปู อ่อมปูใส่ไข่ด้วยค่ะพี่น้องคุณนะ นัวนัวค่ะ ปูกิโลครึ่งเลยค่ะนี่ค่ะ แต่ว่าคูมพันใส่ไข่ลงไปด้วย นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะคุณนะพี่น้องเบิ้ง โอ้อ่อมปูค่ะพี่น้องกว่า อ่อมปูอ่อมปูใส่ไข่ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะคุณนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องคุณนะ ปื๊ดน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่อมปูใส่ไข่คนนะพี่น้องเบิ้ง คมพันเอาตัวใส่ด้วย สุดยอดเลยค่ะพี่น้องคุณอ่ะปื๊ด อ่อมปูใส่ไข่มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณนะพี่น้องเบิ้ง มาเด้อค่ะพี่น้องอ่อมปูใส่ไข่ แซ่บๆเลยค่ะหม้อใหญ่เลยค่ะคุณนะ น้ำนี่ข้น ปูมันมากเลยค่ะ ปูมันมันค่ะพี่น้องคุณนะปื๊ดคุณนะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคมพันตุลากันค่ะออมปูด้วยค่ะพี่น้อง กำลังเดือดอีกรอบนึงค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แกงหม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะแกงหม้อใหญ่เลย น้ำกำลังเดือด เดือดมาอีกรอบสองแล้วค่ะพี่น้อง โอ้มันขึ้นหนาเลยได้ป่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันค่ะคุณนะพี่น้องเบิ้ง มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมากินอ่อมปูน้ำกันเด้อค่ะอ่อมปูใส่ไข่แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะใส่น้ำปลาร้าเกลือปลายนิ้วหยิบผงนัวปลายช้อน ค่ะแล้วก็พริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีใส่หมดเลยค่ะ ประเภทผัก ใส่เยอะๆเลยค่ะนี่ค่ะกำลังเดือดค่ะ กำลังเดือดรอบสองนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคุณนะพี่น้องเบิ้งอ่อมปูเดือดพี่น้องโอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ สดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ อ่อมปูอ่อมปูดูมันเขา เหลืองอร่ามเลยค่ะ นี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะคะ โอ้พูดอะไรพี่น้องเบิ้ง โอ้ ดูค่ะคุณเล็กค่ะ คุณเล็กดู โน่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ครับเห็นครับ
โอเคโอเคพอนะพอนะโอ้ สุดยอดเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ